พี่น้องจะทำอะไรผัดซีอิ๊ว มืดพี่น้องเอ้ยออกไปนั่นไปนี่ ทีนี้กลับมาก็มืดเลยนะพี่น้องจ๋าหมูก็หมักไว้แล้วลงไปเลย เฮ็ดเปล่าๆเลยพี่น้องกลับมาก็ค่ำแล้ว จะผัดซีอิ๊วเฮ็ดง่ายๆสไตล์ครัวของเก่าละพี่น้องเอ้ย หมูนี่หมักแล้วเด้อพี่น้องจ๋า ซีอิ๊วเส้นใหญ่พี่น้องอุ้ยตัวที เส้นหนึ่งกิโลเด้อพี่น้อง ผัดหมูให้เพิ่นสุกกันนะ หมูก็เริ่มจะได้สุกมั่งแล้วเนาะพี่น้องเดี๋ยวให้ ได้เพิ่นสุกอีกจักหน่อยกันเนาะพี่น้องเดี๋ยวเร่งแก๊สกัน โอเคค่ะหมูสุกแล้วเนาะ เดี๋ยวเส้นลงเลยโลหนึ่งพี่น้องเส้น เส้นหนึ่งกิโลนะคะ เร่งแก๊สจักหน่อยพี่น้อง เส้นเพิ่นกะอันนี้แล้วล่ะเฮากะ ผัดให้เพิ่นเข้าจักหน้อยกันเด้อพี่น้องเด้อ คั่วให้หอมใหม่ๆกัน เร่งแก๊สกันพี่น้อง เดี๋ยวค่อยมาปรุงกันเนาะ เรามาปรุงกันเลยพี่น้องค่ะ น้ำปลาหน่อยนะคะพี่น้อง ปรุงตามชอบนะจ๊ะ เออ ผงชูรสสักหน่อยเนาะ อ่า อ่าพริกไทยป่นนะคะ อืม อันนี้คือรสดีนะพี่น้อง มันจะปรุงพอประมาณเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่ายังไงเราก็ไปปรุงอันนี้น้ำตาลนะคะ หอมพี่น้องหอมหอม ขาดไม่ได้ก็คือซีอิ๊วดำ หวานพี่น้อง ชอบดำชอบหวานยังไงก็ใส่ตามชอบนะพี่น้อง โอ้ยขาอันนี้ข่อยก็เลื่อนไป โทษที ขาเตาแก๊ส น้ำมันหอยสักหน่อยบ่ใส่หลายเด้อพี่น้องเพราะว่า บ่ค่อยนั่นปานใดจะใส่พอประมาณนะคะ โอเค เอากะจั่งซี้แล้วเนาะ คะน้าหั่นแล้วเรียบร้อยเทลงไปนะคะ ขอผัดคะน้าให้เขาสลบก่อนเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวค่อยมาใส่ไข่กันโอเคค่ะเราจะมากระเทาะไข่เนาะ เพราะว่าเฮ็ดให้เขาอันนี้เลยเนาะพี่น้องใส่ข้างเพราะว่ากระทะเราใหญ่พอเนาะ เราจะใส่ ข้างๆจั่งซี้ไปเลยพี่น้อง แล้วก็เกลี่ยอันนี้มาถมนี้เลยเพราะว่ากระทะเขาใหญ่ กระทะใหญ่ก็ได้เปรียบในการเฮ็ดกับข้าวพี่น้องบ่ได้ยากหยัง เฮ็ดแบบฟ้าวๆข้อยเป็นคนแบบว่าเฮ็ดอิหยังรวดเร็วนะเออ ใส่ตามชอบเด้อพี่น้องไข่ แต่ว่าของข้อยก็สิประมาณนี้ หอมแล้วพี่น้องก็คือให้เขาไหม้หอมๆผัดซีอิ๊วนี่ใหม่ๆแน่มันจะหอมเด้อพี่น้อง นะคะ อ่ะโถมลงไปเลยเพราะว่าลูกข่อยมัก ประเภทไข่ๆเนี่ยก็มักพี่น้อง ใส่ให้ถึงเลยนี่แหละค่ะ จักหน่วยบุ โหแต่ว่าลูกมักเขาก็เฮ็ดจัดไปเขาเฮ็ด ไม่ได้เฮ็ดขายนะพี่น้องเอาตรง เราไม่ได้ทำขายเราทำกิน ปรุงแบบเอาที่แบบว่า สุดยอดเลยจังซี้นะถมให้เพื่อนนั่นแห้งจะข้าวก่อนเด้อพี่น้องเด้อหลังจากนั้นเราก็จะ กระเทียมนะคะ เขาเจียวเองก็ได้แต่ข่อยก็สิซื้ออ่า แบบนี้เนาะพี่น้องข่อยจะซื้อมาสำเร็จไว้ในตู้แล้วนะ หอมเด้พี่น้อง ไข่สุกเอากับขั่วจังซี่ล่ะค่ะผัดซีอิ๊วต้องเฮ็ดให้ก้นกระทะใหม่ๆจักหน่อยนะมันจะหอมพี่น้อง นี่ค่ะเสร็จแล้วก็จะปิดแก๊สนะคะ เราอยากไปปรุงอีกก็ใส่พริกน้ำปลาน้ำส้มบักนาวก็ว่าไปเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็คือเสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ ผัดซีอิ๊ว โอเคค่ะเดี๋ยวไปเอาภาชนะมาตักใส่กัน จับเรียบร้อยพี่น้องนี่ลงมานี่แล้วก็ปรุงรสตามชอบเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณที่เข้ามารับชมจ้าผัดซีอิ๊วง่ายๆพี่น้อง ขอบคุณอีกครั้งค่ะแค่นี้นะคะบ๊ายบาย